สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาแจ้งพิกัดตัวของ Samsung Galaxy Tab A สิบเอ็ด Plus กันนะครับ วันนี้เราจะมาแจ้งของตัวของสเปคแล้วก็ตัวของโปรโมชั่นแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตัวของ Samsung Galaxy Tab A สิบเอ็ด Plus นะครับ ตัวนี้สามารถอัปเดต iOS ได้ เจ็ดเวอร์ชันแล้วก็อัปเดตความปลอดภัยได้ เจ็ด ปีนะครับ หน้าจอมันอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด และ สิบเอ็ด นิ้วตัวนี้จะเป็น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัว Wi-Fi แรม หก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และก็ชาร์จด่วน ยี่สิบห้า วัตต์ และยังมีตัวของใส่ซิม Tab A สิบเอ็ด Plus ห้า จี แรม หก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สามารถใส่ตัวของ เอ ส ดี card ได้ถึง สอง เทราไบต์กันเลยทีเดียว ตัวชิปเซตนะครับจะเป็น MediaTek แปดเจ็ดเจ็ดห้า หรือหรือ Helio จี เก้าเก้า นั่นเอง ตัวของลำโพงนะครับมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับรองรับตัวของ Dolby Atmos ด้วย และยังสามารถผ่อนกับตัวของ Samsung Finance ได้สูงสุดถึง สิบแปด เดือนกันเลยทีเดียว ตัวของ เอ ไอ ก็ยังสามารถใช้ได้นะครับตัวของ Search Search และทำการแปลภาษาแบบเลื่อนหน้าจอนะครับ ตัวของข้อมูลแบตเตอรี่นะครับจะมีความจุอยู่ที่ เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล และตัวสีจะมาทั้งหมด สอง สีจะมีสีดำและสีเทา และตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นแถมเป็น book cover แล้วก็ตัวของอะแดปเตอร์ ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยนะคะ ฟรีเลย หรือลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาที่เพจนี้หรือช่องนี้ได้เลยนะครับ และยังสามารถที่จะใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการผ่อนสินค้าด้วย ดอกเบี้ย ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์สูงสุด สิบสอง เดือน เป็นเจ้าของง่ายๆกับ Samsung Galaxy Tab A สิบเอ็ด Plus ผ่อนน้อยๆ หลักร้อยต่อเดือนนะครับกับ Samsung Finance Plus และ Samsung Galaxy นะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้เลย หรือใครที่จะชำระเป็นบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนกันเลยทีเดียว ติดต่อได้ที่ Samsung Brand Shop โรบินสันปราจีน